มาเนี่ย
ลงหากันได้อยู่นะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ควานเจียวพาบัวบานมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ
เอาเลยบอก
เห็น
บ่เอาถ้ามึงบ่เอากูบ่ถึงกันกับมัน
อืม
นั่นว่านะ
ใช่ไหม อืม แต่กินก็เก็บเอา
มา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  มา มันเป็นของเล่นนั่นน่ะ
<laughs>
มานี่
เขาไปเฮ็ดดอก
มา มานี่
เขาไปเฮ็ดหรอก ผู้บ่าวมาเลาะวันนี้นะผู้บ่าวขาเลาะ
ไปไปเลย
โอ้
มานี่มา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 
เขาว่าเขาเอินหา
มามามา
ภูเบศเรียกหาพี่บัว ฟูฟูฟูพี่บัวคุยกับน้องหน่อย
เล่นน้ำหนองมั้ย
พี่บัวครับ
ตีหัวหน่อยมั้ย
เค้กหัวน้องเบิ้ง จุบจุบหน่อยจุบจุบหน่อย อือจุบกันหน่อยจุบกันหน่อย
มันสู
เดี๋ยวชมเขาจับ
ไปอย่างยังหนู
<laughs>
เดี๋ยวมานี่เออ
เอา
อืม
พี่บัวทำไมกลัวน้อง น้องจะจุบให้น้องจุบหน่อย ให้น้องจุบหน่อย พี่บัว
มาเก็บเก็บมาคนสู คนสูมาคนสู
โอ้
เล่นน้ำหนองเลยเบิ้ง
โอ้โอ้โอ้
เออเล่นน้ำหนองมา
น้อง น้องจะจุบพี่บัวอ๋อ
หัวกินดี
พี่บัวครับ โอ้จับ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 พี่บัว จับจับ จับหน่อยครับ พี่บัวกำลังแสบ
มามานี่
อืม ทำไม ไปหาวะลูกไปหาวะเออ ไปเลย ไปหาพี่บัววะเออ
ลูกได้ลูกก็ยังดี
เอา เอาแย่งพี่บัว <laughs> แย่งอ้อยกัน
ได้ลูกได้ทำก็ยังดี
ยังบ่ได้น้อย
อ่าอ่าจับ เออ จับจับจุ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 บ จุบพี่บัวจุบหน่อยเอาขึ้น
เออขึ้นมาเลยเออ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เออ
ขอหัวหน่อยมั้ง เออขอหัวหน่อย
ขอ <laughs> เออ
ขอหัวเลยเออขอหัวหน่อยเร็ว เก็บหูน่ะเออเก็บหูเลยเออดึงไปเลย
เออ โอ้โอ้
มาวะ ผู้ใดมาวะ
ผู้ใด
ผู้ใดมาวะ
ผู้ใดมาหา
มึงก็จะได้เขียนแห้งเลย
เดี๋ยวเกณฑ์น้องกินถูกที่ไหนลูกลังเกณฑ์ลง
มานี่เดินมา
ง่า ง่าน้อย
งานเขาด้วยเนาะ
งาน้อยๆของภูเบศหักไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนเด็กเป็นเป็นอะไร ฟันเป็นแมง <laughs> เป็นรูดำๆเลยฮะ
ระวังไงทองด้วยล่ะ
เป็นเด็กน้อยฟันผุเลย
ระวังไงทองเด้อ มากินดูสิ เออมึง
ทำไมลูก ไปหาวะมาฟ้องพี่บัวไม่เล่นด้วย
รักมึงรักหอกมันนะมึง
<laughs> ฮะ
บ่ได้กินบ่เห็น
ก็ยังว่าท่านได้เฮ็ดไหม พี่บัวครับ
ตัวนั้นยังตัวนั้นก็จอกตัวมือยังบ่เอาไปเนาะ
พี่บัวครับ
นี่เหรอเนี่ย เซ็ตผม
บอกว่าไว้นี่ก่อน
เซ็ตผมแท้
พี่บัวครับ
เซ็ตผมแท้
พี่บัวครับ เด่นน้ำแน่ครับ
เวลาเขาจะจับก็เดินหนี
ผมแม่อยู่มาโดนโดน
นี่ นะ ไปนะ
พี่บัวครับ
เหมือนเราปลุกอย่างนี้ปลุก หน่อยหน่อย
เออ
ใส่มามานี่มานี่มา
ไปเอาอ้อยอ้อยเบิร์ด เขาสิไปเอาอ้อย <laughs> นั่นเด้ดึงอันนั้นเด้ให้นะ
อะไร อะไร
นั่น
มันโดนโคตร
นั่นดึงนั่นมาต้นนึง
เดือดโตไว้มันมันโห ซอยไป
เขาจะกิน
ฮะ
บ่ฮัก
คือเหลือ
รถอุ้ม
ได้จะได้ฮัก
ไม่ใครลูกอุ้ม ไม่ใครลูกอุ้ม
แห้งคือกันเองนี่แหละ มีคนต้องขอสายแหม มันเป็นห้อยเลยมันเป็นห้อยแต่ ตรงกลางตรงที่เจ้าเกียร์
แม่ก็อาการถึงแก่เลยไง
เพิ่นเลยขออันอันอันประมาณนี้แต่อันนึงอยู่เลย ไม่รุ่น เฮ้ยโอ้ยเพิ่นขายเสียเงินเลย
บัว
เสียแล้วเจ้า เสียเลยทอนละ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ยี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียเงินเสียเงิน
นั่นนั่นเห็นบ่เสียเงินเด้อเสียเงิน
กูมันจนตกใจมึงก็
ทอนเศร้าทอนเศร้า
ตอนเช้าอีก
ถอดเลย
เดี๋ยวเฮ้ยทำกะสี
ถอด ใครเยอะไปลูกจังอาที
เออมันสูง
พี่บัวมามาบนสูงเออจุ๊บจุ๊บ
มันง่าใจเพิ่งนั่น มันสูงเร็วมันสูงเร็ว
บนสูง
มันสูง ข้อหัวนอกเลยมึงก็จะไหนวะเหมือนฮะ เบียนไปเนาะ
มาเล่นกันน้ำแน่
กูกระซูนให้แม่ค้าขายบักโยมดองแล้วล่ะก็แม่มันขายบักสุยางโคตร
หมูสดบ่ หมูสดบ่
ฮะ
หมูสดบ่
ไหน
นั่น
บัว
อ๋อ นึกว่าหมูสด อ่ะ ต้องถามคนได้จังสี่จังสี่ ถามคนอีหลี
เมา บัสสด
ถ้าบ่สดก็บ่เป็นหยัง บ่ซื้อนะ บ่สดบ่ซื้อปะมาโอ้ย
<laughs> คน
หลายแล้ว
ก็มันแสบเนาะ
มามามา
หนีเด้อ
มันแสบเนาะ
เดี๋ยวน้องกันเร็ว
มาจังหวะ
มันสูงเร็วมันสูงแข้งหัวมันหลอกมัน
สับอ้อยไว้นะครับ
หนีเด้อ หนีเด้อหำ
เอามาจิ้มแจ่วมั้งจิ้มแจ่วใส่มันก่อนนะ
กินด้วยเต้นด้วยนะคะ อารมณ์ดีมากเลย
คนสูง
พ่อคนกำลังเสียบ
เออคนสูงไป เอาแน่หน่อยมึงเนี่ยสิ
ตื้อตื้อตื้อ
เออจุดแยกแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พลอย พี่พลอยเขาไม่ได้เอาน้องไปไหนหรอกเขามาเล่นด้วยห่วงลูก
เอา เอาไม่
หยาดแต่คนอื่นหยาดหยาดลูกเจ้าของอะจุบกันดีๆจุบกันเอาไปขู่พี่
ไปมาไปมาไม่เอาแล้วพอแล้ว
ไปปะ ไปบอ
มันถูกมามามา
อิ่มแล้วกลับได้
มา
ไปบอเอาจุก
กอดกันกอดกอดกัน
โอ้โอ้
พอตีคอมึง
ก็ข้อตีเขา
มามานี่ไม่เอาพอแล้ว
โอ้ยอยากได้หาง
อยากได้หาง
โอ้ยอยากได้หาง
อยากได้หาง
มา
โอ้ยอยากได้
ทักได้หางมันวง วงหน่อย คนสูง
กินอีกแน่เจียวยังไม่สั้นอิ่มเพิ่นว่า
มาแล้ว มานี่มามาเฮ้ยเอาไปมานี่มา
ไฟลักไฟ
มา
คุณไม่เพลียวเลี้ยวไม่ได้ค่ะตรงนี้
ผมบ่เที่ยวเนาะวันตึบคนสูง
คุณไม่เพลียวเลี้ยวไม่ได้
ไม่
มานี่กันน้องเนาะ
ไม่ไม่เพียวแล้วนะตอนนี้
กอดคอมาเร็ว
คุณไม่เพลียวเลี้ยวไม่ได้
กอดมัน กอดคอมาเร็ว
พอดีแต่แล้วดิ
อาทัวเครื่องเงาแล้วไหน
มามามานี่พ่อเขากินแล้วมา
กินข้าวต้มแล้วเงา
คนสูง คนสูงมามานี่มา เออ เฮ้ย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 เออเต้นแป๊บเดียว
อ่ะเต้นเต้นเต้น
คอเลย
เต้นเต้น
ปกติมันเต้น
มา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 
อ่ะเต้นแล้วให้โอ
ไปแล้วไปแล้วมามามา
้
ไปไปไป
ยังนี่ยังนี่ยังนี่
พอแล้ว
ไปเรื่องกินเรื่องไง
เอาละเอาละเอาละ
เรื่อง อ่ะ
เออเรื่องกินเรื่องไง
โอ้เก็บ
สวัสดี
โอ้ย
เก็บ
ก่อนสวัสดี
ตัวนี้มานี่
เก็บ
นับได้แล้วเด้อสองร้อยนี่
โอ้ยหากันสองร้อยแล้ว เอาว่ากันหลายเดียว
นับได้แล้วลูกเอ้ยสองร้อย
ดูมาเฮ้ย
โอ้ยดาขาด
จิบจิบ ไม่สถาน
จะบอกว่าเอาไอ้สอบแป๊บนึงไม่ใช่
เดี๋ยวอยู่เอาท่อแป๊บมาอันนี้ให้อยู่
เออ
ต้องซื้อท่อ
ฉันไทยเด้อฉันไทย
เฮ้ยเดี๋ยว ถอย ถอย มารถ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  โอ้ย ขอบคุณครับก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ครับ ครับ
ครับโอ
เออ้ ฮู้
จุกเอาจุกเอาเลยดิฮะ
นะ
กว่าในโปรซีนก็หมายถึงไง
เขาเล่นน้อย
เออ อาสวัสดีว่าเป็นยังเลี้ยงเด้อ
สวัสดีเป็น กดมา
ไปแล้วพี่บัวไปแล้ว
จ้าเลย
ไอ้กันมา
ไอ้คนเลยเลย
ไอ้กันมายังกินเลยไง
ดูนะ
ดังไปท่อเราไม่ไป
ว้าย อุ้ยอุ้ยลองตามเขา เอา แม่ก็อยู่นี่ไปลองตามพี่บัวจะไปอยู่น้ำพี่บัวบ่เอาเอา เอาเอาเอาอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
ไอ้ดีได้ไหม
อารมณ์เสียอย่างลูกเดี๋ยวพี่บัวก็มาหาไหม เนาะ
อย่าไป
กูตีนเนาะ
อู้
ไอ้ค่อยๆด้วยคือเรื่องนะ
อู้อะไรลูก อะไร
ข้าวเหนียว
อะไรแวบแวบว้าว
กินแล้ว
อะไรแวบแวบ
สลืมสลือเลยนะเจ้าจ้าไอ้ไอ้ไอ้
อะไรแวบแวบ โอ้ย
ยาพิษฟัง
บัวตูม บัวตูมอย่าไปใกล้เขาเด้อบัวตูม เขาอารมณ์เสียแล้วเด้นั้น อารมณ์เสียแล้วพี่บัวบ่ให้ไปนำ
จากการไอ้ลอนเล่น
พี่บัวบ่ให้ไปนำอารมณ์เสีย
เคย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ ก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่องช้างพลายทองคำน้องภูเบศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ